呢個就係我哋嘅糖果盒啊，係咪？
係啦，
係咪啊？冇錯。
มะพร้าวเชื่อมครับ
มะพร้าวเชื่อม
椰子係啦，
椰子月兒
我哋有瓜子啦，有椰子啦，有蓮藕啦，
椰子啦，連生貴子，
係啦，
係咪啊？
祝你哋兩個連生貴子。冇蓮子添，唔好意思，
OK，
我揾下蓮子先。
蓮子啊，誒冇，
係啦，有蓮藕，
有蓮藕，
係啦，蓮藕，
然然之後有椰子、瓜子、開心果。
係啦，開心果。
อันนี้เป็น
พิสตาชิโอแต่ว่ามันก็คือ
เม็ด
พิส
พิสตาชิโออืม
เออใช่ใช่ใช่ถูกต้องแล้วก็
ใช่ ใช่
วิธีกินคือ
อยู่จิน
แต่ภาษาจีนนะครับเขาเรียกว่า
แกะ
ภาษา
แปลว่า
แปลว่า開開心心係咪咧？
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยซ้ำ
ก็คือ
開心果即係開開心心係咪？
係啊。
แปลว่ามีความสุขนี่คือความสุขนะคะกินเข้าไปอ่าโอเค
โอเค
好吃
好吃
然之後咧，呢個就係細細個好多小朋友都好中意嘅金幣朱古力啦。อันนี้อันนี้ต้องแกะก่อน
อ้าว 係
อันนี้คือทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้กินหลังเวทีดีกว่านะเออเดี๋ยวกินเยอะ
อ๋อขอโทษ
<laughs> โอเค
แล้ว 糖果咧？
糖果
糖果哦，
係啦
利是糖果啊，係咪啊？
係啊
利是糖，
ช็อกโกแลต
利利是是，อันนี้แปลว่าอันเปาอันเปา
อืม lucky ใช่ปะ
อืม
lucky lucky
lucky lucky เนาะ
ขออั่งเปาด้วยฮะ
อังเปาอัง
โอเค好大概係咁樣樣，就是ให้ออมเข้าใจนะครับผมว่าประเพณีที่จีนนะครับเขาเรียกว่าฉลองตรุษจีนเป็นลักษณะประมาณนี้ละกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอยากให้ทั้งสองท่านนะครับผมถ่ายรูปกับ
ใช่
backdrop จีนนี้นิดนึงนะครับผมพร้อมบอกอวยพรให้กับแฟนๆนิดนึงเป็นภาษาจีนนะครับผมอวยพร恭喜發財
ฮ่า 恭喜發財
係啦，新年快樂，恭喜發財ก็คือ
恭喜發財新年快樂
ขออนุญาตถืออันนี้ไว้นะครับแซ่ของแต่ละคนนะครับผมอ่า
อ่าแซ่
ถือไว้走之前呢，我哋俾佢哋兩位影張相先
แล้วแส้ของเจเจคืออะไรอ่ะ
，OK？
แซ่เหรอแซ่ของ
ใช่
แซ่ของเรา
唔好意思，我哋嘅係啦，我哋 backstage 麻煩你幫我收咗呢個台先，因為我哋會俾佢哋兩個影呢個，我們拍這個春節跟兩個，你看。
你哋都唔識嘅，咁樣就可以倒啲糖出嚟。OK，唔反都得。
啊，OK，不妨，我們就這樣子，先拍一個照片哈，跟着這個對聯，大家拍好哈。我們有這個對聯，你看，
哦，咁我 OK，我要企度。
係啦，講同大家講恭喜啊，恭喜發財，
恭
新年快樂，恭喜發財，係啦。
恭喜我財
發財。
恭喜發財！
恭喜發財
อันนี้อันนี้ถือด้วยถือด้วยถือด้วยนี่หนึ่งสองสาม 恭喜發財เอ่อ新年快樂
恭喜發財新年快樂
อะไรเอ่ เออ
恭喜發財。
ฮะ
紅包，
紅包。
ไลซีเต้าลอย
利是到來，係啦，利是。
ไลซีเต้าลอย
利是到來。
เฮ้แล้วก็ต้องแปลมือด้วยแปลว่าอ่านเป่า
ขออั่งเปาด้วยครับ
利是，
ไลซีเต้าลอย
利是到來。
利是到來，OK，來，掌聲鼓勵給他們兩位，大家都有影低啦，係咪啊？咁我哋可以過好年啦，嗬。